เหรียญกาญจนาภิเษกสีทองแบบนี้มีราคา แปดหมื่นสี่พัน บาทจริงไหม ไปหาความจริงกันครับ ไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีวันสงกรานต์สุดท้ายด้วยนะครับผม และยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมย้ำเสมอครับ ว่าผมไม่ใช่พ่อค้าแต่ผมรับซื้อแต่ผมคงรับซื้อไม่บ่อยนะครับผมโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็แบบผมก็ปวดหัวมากเลยนะครับ บอกว่าแบบไม่ชัดเจนบ้างอะไรมันชัดเจนขนาดนี้ก็ไม่รู้จะชัดเจนยังไงแล้วครับ หลายคอมเมนต์มากเลยนะครับผมโอ้ยทั้งแบบซื้อไม่จริงพูดทำไมแบบนู้นแบบนี้ก็คุณยังดูคลิปไม่จบดูปกคลิปอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมโอเคนะฮะเข้าเรื่องนะครับบางอย่างต้องเข้าไปดูเปิดใจก่อนนะครับผมเข้าไปดูก่อนว่าเขาจะพูดยังไงนะครับผม แล้วก็มาด่าเขาทีหลังดูให้จบเสร็จแล้วค่อยด่าผมไม่ว่านะครับอันนี้ยังไม่ทันได้ดูเลยว่าด่าคนอื่นเขาแล้วนะโอเคนะครับผมเข้าเรื่องนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมฉลองสิริราชครบห้าสิบปีนะฮะพศสองห้าสามเก้านะครับผมก็จะเป็น เนื้อทองเหลืองนะครับผม ถ้าเป็นทองคำมีราคาถึง แปดหมื่นสี่พัน บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะครับผมไป โอเคนะครับทุกคนเข้าเรื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวไม่หาว่าเดี๋ยวหาว่าไม่ชัดเจนอีกนะครับผมเอาเป็นว่าก็สำหรับเหรียญกาญจนาเหรียญแบบนี้เขาไม่มีเขามีบอกแต่ด้านหลังก็จะมีบอกแต่ อ่าปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับแต่เขาจะไม่มีบอกเรื่องเรื่องราคานะครับผม ก็ปกติก็จะมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนนี้ ไม่มีราคาบอกนะครับก็เอาเป็นว่ายังไม่ถึงขนาดนี้นะครับผมไอ้นี่มันไม่ใช่ของแท้นะครับไม่ใช่ทองคำนะครับผมก็เอาเป็นว่าเหรียญนี้ก็ซื้อมาร้อยกว่าบาทเองนะครับผม โอเคไหมครับชัดเจนพอไหมครับผม พูดเร็วขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้ก็ยังไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผม บางคนยังไม่ทันได้ดูคลิปเลย ปกคลิปอย่างนั้นปกคลิปอย่างนี้ คือแขวะไงครับบางคนก็เกรียนไงมือนักเลงคีย์บอร์ดประมาณนั้นครับบางทีผมไม่อยากว่านะครับผมประมาณนั้นนะ เปิดใจสักนิดนึงดูคลิปผมให้จบแล้วแล้วค่อยด่าผมนะครับนั่นแหละผมจะยอมรับได้อันนี้ยังไม่ทันได้ดูคลิปผมเลยจะด่าผมแล้ว เพื่ออะไรบ้างเพื่อมามอบความรู้ให้ว่าบางอย่างก็มันไม่มีราคาบางอย่างก็มีราคาผมอยู่ในกลุ่มในกลุ่มในเพจหลายๆกลุ่มผมไม่จำเป็นต้องไปบอกนะครับผมไม่จำเป็นต้องโฆษณานะครับผมผมรู้ราคาดีนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าช่อง YouTube ใหญ่ๆร้านใหญ่ๆเขาก็ประกาศรับซื้อนะครับถ้ามีของแท้ของจริงนะครับผม ช่องที่ไม่ได้รับซื้อก็มีนะครับผมประมาณนั้นครับส่วนช่องผมรับซื้อไหมรับซื้อนะครับแต่ไม่บ่อยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าไม่รับซื้อแล้วจะเอาคลิปมาจากไหนอ่ะจะทำคลิปยังไงให้คนดูล่ะใช่ไหมล่ะ บางคนก็ด่าชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมประมาณนั้นฮะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป ก็โอเคนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมขอร้องทีได้ไหมครับถ้าไม่อยากดูช่องผมก็เลื่อนผ่านได้ไหมครับไม่จำเป็นต้องพูดแบบแขวะแบบยังไงอ่ะแบบเหมือนพูดแขวะครับว่าซื้อไม่จริงพูดไม่จบพูดไม่จริงแบบนั้นเอาผมก็บอกว่า ราคามันไม่ถึงอันนี้ขนาดแบบพูดไปแล้วนะยังว่าบางคนแบบดูผ่านแบบเลื่อนผ่านอ่ะดูคลิปไม่จบผมไม่ใช่ช่องอื่นๆแบบที่ว่าปั่นราคาแบบเป็นเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่ช่องแบบนั้นนะครับบอกว่า ถ้าไม่ใส่หน้าปกผมถามหน่อยถ้าไม่ใส่หน้าปกคนมันจะรู้เรื่องไหมผมใส่หน้าปกแบบไหนผมก็พูดแบบแบบนั้นนะฮะโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ทำทำให้ใครหลายๆคนถูกใจได้ทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้นะครับคนเป็นมีเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนทำให้ใครหลายๆคนไม่พอใจหรือว่าถูกใจได้นะครับผมโอเคนะครับผม ก็คนมีตั้งเยอะแยะนะครับผมโอเคนะฮะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เหรียญกาญจนานี้ก็ ขอบเฟืองก็ไม่มีนะครับแล้วก็จะมี ราคาก็ไม่มีบอกนะครับผม ราคาก็ไม่มีบอกนะครับโอเคไหมครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ขอโทษจริงๆนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรตกหล่นอะไรไป เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าก็เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผมจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญสองบาทนะครับผม ทองเหลืองของรัชกาลที่สิบว่ามีราคาซื้อขายกันไหมนะฮะโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ